สวัสดีนะคะทุกคนมาพบกับวินนี่กันอีกแล้วนะคะ และก็ในคลิปนี้เนี่ยดีนะคะจะมาบอกเคล็ดลับในการทำ quest RP นั่นเอง ก็ อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะคะ ตรงนี้แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายมั้งนะอ่ะไปดูที่ทางด้านของ RP กันก่อนนะคะ โอเค กดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้กดไปดูที่หน้าภารกิจ ตรงนี้นะคะ แนะนำสำหรับใครที่เติมเปิด RP ไปแล้วนะคะ ซึ่งดีก็เติมเปิดเหมือนกัน แต่เติมเปิดแบบถูกเนาะ ทีนี้นะคะ quest RP เนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าขีดจำกัดนะคะ ขีดจำกัดคะแนนภารกิจ RP ตรงนี้นะคะเนาะ จะมีบอกนะคะว่าขีดจำกัดอยู่ที่เท่าไหร่ ทีนี้นะคะสำหรับสายเติมเนี่ยก็จะมี quest นะคะที่เป็นสีสีเนาะ จะมี quest สีดำปกตินะคะ กับ quest ที่เป็นแบบว่าหุ้มสีขุ่นๆเอาไว้ตรงนี้เนาะ เนี่ยแต่ละสัปดาห์นะคะ ส่วนตัวเนี่ยไม่เปิดล่วงหน้าไปแล้วนะคะ สิ่งที่ได้จะแนะนำตรงนี้นะคะ นั่นก็คือเราอ่ะควรจะทำ quest นะคะ จนถึงสัปดาห์ที่ 4 เลยนะคะ โดยที่ไม่ทำ quest ในส่วนของที่เป็นสีขุ่นเนาะ ก็คือเรียกง่ายๆนะคะทำเฉพาะ quest ที่เป็น quest ฟรีนั่นเองนะคะ quest ที่เป็นส่วนของอันที่เราเติมอ่ะยังไม่ต้องทำจนกว่าจะถึงสัปดาห์ที่ 4 นะ แล้วก็จนกว่าในส่วนของขีดจำกัดคะแนน RP นะคะตรงนี้จะเรียกว่าตันเนาะถ้าตันเมื่อไหร่นะคะ เจ้า quest เติมตรงนี้นะคะ ยังเป็น quest ที่ทำได้อยู่นะคะทุกคน ถึงแม้คะแนน RP จะตันไปแล้วนะคะ แต่ ภารกิจที่เป็นภารกิจของสายเติมใช่ไหมเติมเปิดเนี่ยเขายังทำได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าให้แนะนำง่ายๆคือเราอ่ะควรจะทำภารกิจแบบของฟรีนะคะ จนถึงสัปดาห์ที่ 4 แล้วก็ทำจนถึงภารกิจแต้ม RP เนี่ยตัน พอตันเสร็จแล้วนะคะ ค่อยมาทำภารกิจของสายเติมตรงนี้ เอาไว้ทำทีหลังนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้คะแนน RP มาแบบเยอะขึ้นนิดหน่อย อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ทุกคนในการสังเกตวิธีการเก็บแต้ม RP ให้ได้เยอะๆนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ อย่าลืมเข้ามากดรับรายวันด้วยนะ แล้วก็เบ็ดเตล็ดนะคะ แวะสุ่ม10 UC นะคะ ครั้งแรกของวันกันสักหน่อย นี่เลย ตกตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊กตอกปิ้ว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  เอื้อ ได้แต่เหรียญจริงๆนะเนี่ย แล้วก็แวะเข้ามาสุ่มในส่วนของ Lucky Spin ปิ้ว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  ถ้าได้ ไม่ได้ก็ได้ โอ้โห เหรียญล้วนๆจริงๆนะ แล้วก็นะคะ ตรงนี้เรามาย้ำในส่วนของกิจกรรมแจกชุดถาวรนะคะ กดเข้ามาที่กิจกรรมนะคะ กดรูปไฟนะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่าออกแบบชุด หน้าจอจะเป็นแบบนี้ พอกดเข้ามาแล้วนะ ตรงนี้จะมีภารกิจประจำวันให้ทำ ซึ่งเราต้องทำให้ครบ ทำทุกวันตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายนะคะ ตรงนี้ แล้วเราก็จะได้ชุดถาวรกันมานั่นเอง เพื่อนๆต้องขยันทำหน่อยแล้วนะ ตรงนี้เพื่อให้ได้ชุดถาวรเนาะ แล้วก็ นี่นะคะ กิจกรรม login ตอนนี้นะคะ login ครบ 5 วันแล้วเราจะได้กรอบรูปแสนน่ารักมา ทำไมรู้สึกพูดไม่ค่อยชัดเลย ติดตั้ง เรียบร้อย กิจกรรม login นะคะ ตรงนี้ก็ได้ของรางวัลตาม วัน login ที่กำหนดนะคะ แล้วก็นี่ยังมีในส่วนของกิจกรรมกวาดลูกอมนะคะ อันนี้ได้ชุดถาวรเหมือนกันนี่ ดูเราแลกไปแล้วสิ นี่แลกหมดแล้วอ่ะ เหลือแต่ชุดอ่ะ คือเคยมีแล้วไง ถ้าจะไม่ผิดว่ามีแล้วนะ ก็เลยแลกแต่คูปองข้างล่างนะคะ พวกชุดข้างบนเลยไม่ได้แลกเนาะ แต่ว่าถ้าได้เหรียญเยอะๆก็อาจจะกดแลกไว้อยู่เหมือนกัน ก็เป็นฮาโลวีนนะคะ ในปีนี้เนี่ย เรียกว่ามีกิจกรรมนะคะ แจกหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆต้องขยันเข้ามาทำกิจกรรมกันหน่อยแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนอ้อแวะดูกรอบรูปหน่อยเนาะ และนี่นะคะ กรอบรูปลูกอมหลากสี เป็นไงล่ะ กรอบรูปน่ารักมากๆเลย เข้ากับธีมฮาโลวีนสุดๆเลยนะเนี่ย ถาวรด้วยนะ ก็ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ก็แค่อยากแนะนำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อันนี้อีกอย่างเลยที่สำคัญมากๆ หลายคนก็ไม่รู้และหลายคนก็รู้แล้วใช่ไหม นี่นะคะ ทุกคนคะ ดูนะคะ ตรงนี้ที่เขียนว่า ปืนไรเฟิล ยิง แต่ข้างหลังต่อท้ายคำว่าในโหมดคลาสสิกนะคะ ถ้าข้างหลังต่อท้ายแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรนะคะ นี่เลย เข้ามาเลือกโหมดไม่จัดอันดับแล้วก็เลือก Aftermath นะคะทุกคน ส่วนใหญ่เนี่ย quest ที่จะมาทำในนี้นะคะ ก็จะเป็นพวก M4 M762 SCAR L AK M24 K98 นะคะ จะเป็นปืนที่มีอยู่ใน Aftermath ทั้งหมดนะคะ แล้วใน Aftermath เนี่ยสามารถทำภารกิจ RP ได้ด้วยนะคะ แล้วทำง่ายมาก อันนี้แนะนำนะคะ ถ้า ภารกิจเนี่ยกำหนดว่าในโหมดคลาสสิกนะคะกำหนดมาแค่นี้นะคะ แนะนำให้มาทำที่ Aftermath นะคะทุกคน ไปจริงๆแล้วนะ บ๊ายบาย